อ่ะก็สวัสดีครับสวัสดีอีกเทื่อนึงครับสวัสดีเป็นทางการเนาะว่าหันมาเราบ่ทันได้ตั้งหลัก
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
<laughs> เข้าไปบ่ได้นัดเราเนาะมาฮอดกะเรากำลังเฮ็ดงานอยู่พอดี เอฟ ซี คอมเมนต์มาหลาย
เออ
เพราะว่าเพิ่นบอกว่าแต่ว่าลางคนก็ว่าไม่เห็นคลิป
เออแม่นดู
เอออันบ่เห็นก็ถือว่าบ่มีโชคเนาะ
มือโฉบคนมือโฉบเนาะ
<laughs> ว่าเลขเลขตัวเดียวบัดนี้ก็ว่าล่างอย่างเดียว
อันนั้นเดี๋ยวเมียก็ไปบอก
เออ
เมียน่ะบอกคนผู้นี้ไปวัดก็ไปบอก
เดี๋ยว มีคนถือน้ำอยู่บ่
เพิ่นบอกหูกันเขาอาจารย์วิชัยเนี่ยบอกว่า
อ๋อ
ในตัวไหนพระอาจารย์สวัยเนี่ยพระ
บ่แม่นเราซื้ออยู่บ่เรามักซื้อลอตเตอรี่
สามแปดล่างตัวเดียวมันว่า
เออ
บนในสี่กับห้านั้นจะให้เรียกเอาเพื่อตัวเดียวล่างว่าแต่บอกไปใส่ก็บอกตอนนั้นน่ะ
เออ เจ้ อืม
นี่มันถือว่า
พ่อสบายถือว่าป่ะนี่ได้บ่
ถือเยอะแต่เก็บพันกว่าบาทนี่ละ
โอ้ได้เจ็ดพันกว่าบาทเอาแสดงว่าบ่ซื้อหลายปานใดตัวนี้
บ่ได้ซื้อหลายเพราะว่ามันก็ดวงตูกำลังเสริมดวงเข้ามา
อืม
ผมไปเสริมดวงนี้น่ะ
อันอันตัวมักนี่บ่แม่นตัวนี้เหรอวะบ่แม่นไปหนักตัวอื่นติ
บ่
เด้อมันซ้ำกัน
อันนี้ตัวจะซื้อหลายของเขา
เด้ซื้อหนักกว่าหมู่
งวดเอองวดรักรักที่เนี่ยผมว่าใครซื้อหรอกอันรักที่เนี่ยผมซื้อโยซื้อตัวละสามสิบจันมันบอกเขาไหมเขาดับ
อืม ครับ อ๋อ
เขาเขาดับที่กับหาเลยไหม
อืม
ตายกูจะหายไปแล้วแล้วมันว่าที่ลบก็ลบก็ได้เนาะ
อืม
แมันบอกว่าดีอ่ะ
ครับเดี๋ยวฝากถึง
ว่า
เอฟ ซี จังหน่อยก่อนอันผู้บ่ได้เบิ่งคลิปก็บ่ต้องเสียดายเนาะ
เออไม่ต้องได้เอาไหม
เออแต่ว่าลางคนเพิ่นบ่ได้เบิ่งคลิปหรอกเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาอันเพราะว่าเอ่อลงลงคลิปว่าแจ้งแจ้งข่าวว่าจะมาตามพ่อไสวนะเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาเพิ่นบอกว่าพอหวยออกแล้วถูกทุกทีว่าซั่นว่า
แมน อ่า
ตอนตอนหวยยังไม่ออกไม่เห็นลงคลิปเพิ่นว่าโอ้ยเจ้าบ่เห็นคลิปเจ้าก็อย่าคอมเมนต์
โอ้ยตอน แม่บอกไปตัวเดียวแต่ละคนเนาะ
<laughs> เออ ลงไปทั้งสองคลิปเนาะ
แมน
โค้งสุดท้ายก็สามแปดอยู่ตัวเก่า
แมนตัวเขา
อ่าไปถ่ายอยู่บ้านเนาะมื้อนั้นถ่ายยามมื้อแลงเอาบ่บ่ต้องเว้าถึงเพิ่นดอกอันเพิ่นบ่เห็นก็แล้วไปเพิ่นถือว่าเพิ่นเออ
ว่าต้องว่าถึง เอาบนพร้อมเนาะเอาบนไปเลยเด้อบนถ้าเด็ก
ถือ อ๋องวดนี้
ให้บนพร้อม
มื้อนี้สิปล่อยแบบใดครับ
ปล่อยแต่เลขกันได้วิ่งอีเด้อ
อ๋อเอาเลขวิ่งก่อนติ
แมนเนาะ
อืม
จะสองสามมือเข้ามาไหม
อ๋อครับ
เนาะเอาแต่เนาะ
ครับ
ให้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 มันคงก่อน
ครับสิสิมีหลายหางบ่ครับงวดนี้
ว่าที่
ล่างนี่
บ่เกินสองหาง
บ่เกินสองหาง
แม่คิดคิดในใจตอนน่ะ
อืมคิดไว้
คิดไว้แล้ว
บ่เกินสองหาง
บ่เกินสองหาง
ที่จริงคำนวณได้ได้นี่มันหลายหางอยู่แม่นบ่
หาหกเจ็ดหางหมดละ
โอ้แต่ว่าคัดออกมาให้
ที่ตัดออกกันดิ
อืม
อะไรบ่เข้าท่า
ครับงวดบ่หันคือจังคัดแม่นแท้สามแปดตัวเดียวไงบ่
เอ้มันมันมาตัวเดียวหมดเนาะ
บ่ได้กลับเลย
แม่นเด็กเขาก็ตัดออกหมดหรอเฮ็ดไว้หลายแล้ววันนี้สูตรมันเข้าจังสิบสองสูตรเข้าตัวเดียวหมดอ่ะ
บ่ เอา อืมสิบสองสูตร
บ้า เข้าตัวเดียวหมดได้สามแปดหมดตาย
ครับเอาเอาจังซี่มันได้มาแล้วเนาะแต่ว่าก็มาเร็วโพด <laughs> อ๋อเฮ็ดไว้แล้ว
แม่นเอา ก็บอกว่าเห็นไว้แล้ว เตรียมตัวไว้ซื่อๆแต่ว่าว่าได้ การที่ให้ไปที่ว่าหลายตัวนะก็เลยพอดีเวลา
อืมครับ
เวลาเวลามันนั่นบ่แก้ไว้เด้มันไปแล้วอ่ะ
ครับ
แม่นบ่ล่ะถือว่าตัวเขามามืออื่นก็สิให้ตัวนี้มามืออื่นแต่ตัวนี้เฮ็ดบ่ได้
ครับ อ๋อครับ
เฮ็ดบ่ได้แบบ
ให้มันชัวร์ๆก่อนเนาะ
แม่น
แต่ว่า
จะให้ให้ได้รีวิวว่าเนาะ
ตัวหลักๆเอาเอาตัวหลัก
เอารีวิวบน
ตัวหลัก เอาบนก่อนดิ
แม่น
เอาบน
ศูนย์กับหนึ่งครับผม
บน เอาบนนี้ยังก็ว่าหันศูนย์ ศูนย์กับหนึ่งเนาะ
ศูนย์กับหนึ่งครับผม
ครับอันนี้ยังบ่ทันได้จับคู่ให้
บ่
อันนี้บนเนาะ
แม่เขาจับคู่แล้วนี่ อาเลข
เดี๋ยวผม
เขามาตัดมาที่เขาสิเสียใจนะ
ครับ
เฮ็ดไปแล้วเสียใจว่าแค่ที่ก็เสียเงินชีวิตเลยผมก็ ผู้ผู้ผู้เอาให้ไปก็น้อยใจที่กันจะเข้าดับแล้วอ่ะแม่ง
เปลี่ยน ครับ
บ่มีถูก
คันคันเปลี่ยนก็สิ
มันเปลี่ยนกันบ่ดีนะ
ครับ อันนี้เอาศูนย์กับหนึ่งไปก่อน
แม่น
บนบัดนี้ ล่างบัดนี้
ล่างเอาแปดก็เก้าก็แปดเนาะ
ล่าง ล่าง เก้ากับแปดเอา
แม่น
เอาซ้ำนี่ไปก่อนเนาะ
แม่น
มื้อเช้ามื้อเช้านี่มี
แม่นบ่
เอฟ ซี ผู้หนึ่ง เราโทรมาเราบอกว่าเรามีศูนย์กับห้า
เออ
ถ้าถ้าตามของพ่อไสวได้ตัวใดเราสิเอาไปใส่ ศูนย์กับห้าว่าซั่น
เอาลองเบิ่ง
บัดนี้อยู่นี่มันมีศูนย์แล้วเด้นี่บ่มีแต่ห้า ก็เอาไปใส่ศูนย์ห้าจังซี่ก็ได้ หนึ่งห้าจังซี่ก็ได้เนาะ
แม่น แม่นแม่นแม่น
เอา หรือว่าจะเอาล่างนี่มีเก้ากับแปด
แม่น
ก็เอาเก้าไปใส่อันศูนย์กับห้าเจ้าเด้อ
อืม
เอฟ ซี ท่านที่โทรมาเมื่อเช้านี้เนาะ
ผมจะเด่นไว้ทานะเด่นไว้ให้
เอาเอาเด่นพร้อมแล้วครับ
เด่นพร้อมเนาะ
ผมสิได้วงกลมตัว เอาขีดเส้นใต้เอาเอา
เอาเด่นเก่าแล้วน่ะ
เก้าเนาะ
แม่น
ล่างนี่เก้า
แม่น
เอาขีดเส้นแดงๆ โอ้เสียงรถไหล ข้างบนเด้เด่นตัวไหน
บนเด่นหนึ่งเนาะ
เด่นหนึ่งเอานี่พี่น้อง ถ้าผู้ใดสิไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยไปจับไปก่อน
แม่น
ครับ
เออว่ากันกันผมเอาให้ไปแล้วจังซี่ เกิดเลขผมตั้งที่เลขดับเนาะ
ครับ
ครับเกิดมันถึงดับมันที่ ไม่หน่อยใจบัดนี้มาเปลี่ยนเนี่ยมัน
อืม
มัน
ครับ
มันเอาเป็นตะเบิง
เอาคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี้ไปก่อนเพราะว่ามาตามเร็วบทพอต่อไปก็ บ่ทันได้มีเวลาเฮ็ดให้เต็มที่เนาะ
แมนแมน
ก็อีกจักสองสามมื้อเนาะ
มันสองสามหมื่นครับผม
ครับอีกจักสองสามมื้อสิมาตามไหม มี เอฟ ซี ถามถึงพ่อเดช พ่อเดชสงขลาไหม
แมน
งวดว่าหันของเรา
เราส่งมาต้นมือพ่อถือ
ฮะ
พ่อถือ
บ่ถึง
เราให้แปดให้สามแปดเอาสามเจ็ดเนาะ
ให้สามเจ็ด
ก็แปดสอง
กับแปดสอง
ก็สิบเก้าถึงเก้าหนึ่งพุ่นเนี่ย
อืม
แต่มันส่งมาให้ทุนหลังเนี่ยมันส่งมาอีก
ส่งมาให้ก้อนหัวสิออกอ่ะ
แม่สองมือไหมผมไม่ได้เบิ้ง
อืม
มาโทรบอกมาดูหน่อยว่า ชอบล่างสามแปดแต่เป็นว่าโอ้ได้ตัวเดียวก็พูดว่าคือว่าผมมาเอาที่นะ
<laughs> อ่าครับเอาเดี๋ยวจังได เอฟ ซี ที่ตามพอเดชอยู่ก็สิตามให้คือเก่าเพิ่น
เพิ่นให้ล่างอย่างเดียว
โอ้เพิ่นเพิ่นสิส่งมาให้อยู่
แม่นให้ล่างอย่างเดียว
อืม
ตัวสาผมเสียเขาสิบ่ได้กันเนี่ย
ตอนนี้โทรศัพท์เสีย
แม่น
โทรศัพท์ห้างพี่น้องโทรศัพท์หายโอ้บ่แม่นหาย
ตัวตามห้างเลยสิ ห้าง
เอาไปซ่อมอยู่
เอาไปสอบอยู่
เอาว่าสิถามเบอร์โทรให้ เอฟ ซี อยู่ไหม
ตามมาว่าทั่วมากเลยสิเพราะว่านั่นที่เขา
โอ้เอาไปซ่อมอยู่
เออมาที่หลังไปเอาเนาะ
อ๋อครับเบอร์โทรเดี๋ยวค่อยเอาเนาะ
แม่
ถ้าถ้าผู้ใดอยากได้เบอร์โทรพ่อไสวเพราะว่าก็บ่เคยปล่อยเบอร์โทรจักเที่ย
แม่
บ่อยากได้เครื่องใหม่บ่หา เอฟ ซี เพิ่นถือเพิ่นซื้อให้เด้
เออแม่อยู่ได้อยู่แต่ว่าวันนะ
เอาเอาบ่เป็นหยังผู้ใดหาหามี เอฟ ซี เพิ่นโชคดีเนาะเพิ่นก็
แม่
หาเพิ่นอยากซื้อให้เดี๋ยวติดต่อทางแอดมินเอาก็ได้
แม่
ติดต่อทางแอดมินว่าอยากซื้อโทรศัพท์ให้พ่อไสวว่าซั่น
เนาะดีหมดแล้วเนาะกันที่เถอะ
แต่แต่ว่ามี ครับมี เอฟ ซี คอมเมนต์มาอยู่ว่า อัน ถูกสองร้อยสามแปดน่ะเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาเพิ่นส่งมาในไอ้คอมเมนต์เพิ่นเลยถูกกับพ่อไสวสามแปดสองร้อยเพิ่นว่าสองร้อยได้เท่าไหร่
หมื่นสี่
อู้นั่นน่ะอ๋อแต่ว่าเพิ่นก็ถือว่าหลายดอกเนาะ
อ่าเพราะว่าอะไร
ครับอ่า
ถือว่าให้คนโชคดีนะจ้ะ
อ่า ครับอันนี้
แม่นบ่พ่อได้อยู่ได้กินไปนะ
ครับอันนี้เว้าให้ฟังซื่อๆ
แม่น
เอาสรุปแล้วตอนนี้ พ่อไสวนี่ ให้บนมาสองตัวมีศูนย์กับหนึ่งอ่าพี่น้องถ้ามีตัวใดก็ลองเอาไปจับเบิ่งก่อนเด้อแต่ว่าพ่อไสวยังบ่ทันได้จับแน่นอนเนาะ
แม่นก็
ล่างนี่ให้เก้ากับแปดมาอ่ะเดี๋ยวถือถือให้เพิ่นเบิ่งจักหน่อยนะครับเดี๋ยว
จับกูไปฮะเป็นเลขเป็นที่ตัวดับเลย
อ่า ครับ
เพราะว่านี่เลขเบิดเนาะ
ครับ
เกิดถึงเลขดับ โอ้ย
หนึ่งหนึ่งธันวานี่มาตามเร็วพด บ่ตามเร็วก็บ่ได้พี่น้อง เอฟ ซี เขียวตามรอ เนาะ แต่เอาตัวนี้ไปก่อนพี่น้องจังใดก็ให้พ่อไสวเฮ็ดเรียบร้อยก่อนเนาะ
แม่
ค่อยค่อยสิมาเอาเอาตัวจับคู่จับคู่นี่พ่อไสวสิคัดออกมาสิบ่หลายหาง
แม่
ล่างนี่งวดวันที่หนึ่งนี่
เมื่อคือสองหาง
บ่เกินสองหาง อ่ะพี่น้อง
เดี๋ยวบริหางเดียวกันละไอ้หางคัดคัดคัด
เอาดีบ่ดีหางเดียว คือเก่า
แม่นแม่น
ครับ
ชัวชัวเลย
ครับครับผม
ถือถือเป็นพิษพิษ แต่แต่บนนี่
อ่ะ ก็เฮ็ดตามสูตรแล้วเนาะ
บนนี่ว่ามีหนึ่งอีก
มันก็ มีเข่ามีหลุดเป็นธรรมดานะครับ
แม่น
แต่จังใดก็
แต่ว่าพิษดอกเก่าเมื่อน่ะ
เก้านี่มาแท้ดิ
โอ้ยว่ามาลาดเปอร์เซ็นต์หมดแล้ว
เก้าอ่ะ
แม่น
อืมอ่ะ
สัญจรเชียงใหม่ดิ
เที่ยวนี้ออกสัญจร
แม่น
ครับเอาพี่น้องกัน
แม่มันกับสัญจรเนี่ย
ครับ พิมพ์รอกดติดตามไว้เลยนะครับพี่น้องจังไดก็ตามให้แท้แน่นอนเพราะว่าพ่อไสวนี่อยู่บ่ไกลบ้านแอดมินเนาะครับอยู่บ่ไกลนะครับ
เออ
มาขี่รถมาแป๊บเดียวก็ฮอดแล้ว ถ้ามื้อใดมาค่ำบ่ทันก็ไปตามอยู่บ้านได้บ้านก็บ่ไกล
ได้ได้
อืมครับ
ผมก็ว่าน่ะผมว่าก็เฮ็ดไว้แล้วในใจเนาะ
อืมครับ
ในใจเฮ็ดไว้แล้วห้าหกคู่นี่นะ
อืม
แต่ว่าเนี่ยมันเรียนน้อยที่สุด
อืมที่ ที่เฮ็ดสิบสองสูตรนี่ให้มัน
แม่น
ได้ตัวเดียวกันหลายที่สุดค่อยสิคัดเอาตัวนั้น
มันไม่ได้ใครได้เฮ็ดนะตั้งที่แต่แม่บ้านก็ไปผมก็บ่ได้นั่งมันเนี่ย
ครับบ่ค่อยมีเวลาเนาะเอา
วันนี้บ่ได้ได้เรื่องมันเนี่ยแม่บ้านบ่อยู่อ่ะ
ครับ อ่ะ เอฟ ซี ก็รอเนาะครับเนาะอย่าสว่านเล่นตัวจังซั่นจังซี่เด้อเพราะว่า
แม่แม่บ่ได้เล่นตัวหรอกครับ
ถ้าบ่มั่นใจเราก็บ่อยากปล่อย
ปล่อยไปแล้วมันแก่บ่ได้
เนาะ ครับถ้าปล่อยไปแล้วบ่ถือก็สิ
แก่ไปแล้ว
แก้บ่ได้เนาะ
แก่จะว่าใครก็ให้ได้
เออ
วันนี้ให้ตัวนี้วันนั้นให้ตัวนี้โอ้ย
เนาะเอา
น้อยใจที่ผมก็น้อยใจเฮ็ด
ครับเอาแต่เดียวเอาให้มันชัวร์ๆครับครับ
แม่นชัวร์ๆสามมือบ่เกินสี่มือเด้อ
ครับผมครับ
มามาเลย
ครับจังใดจะมาตามพ่อไสวอีกเที่ยนึงครับผมอ่ะสุดท้ายก็
บ่เกินสี่มือ ให้
ขอบคุณพ่อไสวครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม